สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับสำหรับ เอ เค ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น AK ศูนย์สองเก้า นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นแวบๆในคลิปวิดีโอที่เราเอามาแต่ง นะครับ ลูกค้าสั่งแต่งวันนั้นแต่งเขาเรียกว่าแต่ง speed แต่งทนไปนะครับ แต่งแม่นยำไป มา มาดูกันภายในอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ มันค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะ นอกจากตัวสีขาว มันจะมีจุกตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ จากโรงงาน ขออนุญาตเอาออกก่อน นี่นะครับ แล้วก็มี แมกกาซีน โอเคนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มปลดแม็กแถมมาอีกหนึ่งตัว หมดแล้วนะครับในกล่อง ตัวนี้ เป็นรุ่น ดี บี ศูนย์สองเก้า เอ เค ในตระกูลของ เอ เค Tactical นะครับ สวยมากๆเพื่อนๆ เฉพาะชุดหน้าก็อลังการงานสร้างและงานล้ำๆนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นตัว Double Bell เขาแถมมาเนาะเป็นตัวปุ่มปลดแม็กปลดเร็วนะครับ ปกติมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ใช่ไหมครับ เวลาเราจะปลดแม็กเรากดตัวนี้ อ่า ทีนี้เนี่ย เรากดตัวนี้มันก็ปกติอยู่แล้วเนาะแต่เขาแถมมาอีกหนึ่งชุดก็เป็นแบบ เรากดตัวนี้ก็ได้ กดตัวนี้ก็ได้ หรือเราจะดันตัวนี้ก็ได้นะครับ ดันก็ได้นะ ก็ให้มาสองชุดก็เป็นนี้ฮะมีสปริง สปริงรับแบบนี้ สไลด์ขึ้นมา เวลาประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก็ ตอกสลักครับ ตอกสลักฝั่งนี้นะใช้ลิ่มแล้วก็ตอกสลักออกนะครับ ตอกออกมาเอาชุดนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้แทนใส่เข้าไปนะก็ไม่ยากครับสไลด์เข้าร่องแล้วก็ ร้อยสลักตัวนี้ แล้วก็ขันน็อตล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะจบนะแต่ถ้าให้ผมมาทำให้โชว์ให้ดูก็อาจจะใช้เวลาไปอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีได้นะฮะ ก็อาจจะเป็นว่าโรงงานแถมมา แล้วก็ลูกค้าจะถามว่ามันคืออะไรครับแถมมาในกล่องของแถมครับ <laughs> เป็นปุ่มปลดแม็กนะให้มาอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ ดี บี ศูนย์สองเก้า ราคาปืนเฉพาะตัวปืนนะครับ ดี บี ศูนย์สองเก้า อ่าเอาราคาปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาไม่แรงสักเท่าไหร่ ไอตัวสีขาวแรงกว่าเพราะว่าทำในเรื่องของสีขึ้นมาแล้วเป็นท้ายสไลด์เหมือนกันนะครับ อันนี้ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสองร้อย เฉพาะตัวปืนกับแมกกาซีน ถ้าเอาแต่ปืนค่าส่ง สามร้อย เป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเอาชุดพร้อมเล่นรวมส่งก็จะมีนี่ครับลูกกระสุนถุง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง สามร้อย คิดไปสองคิดไป สองร้อยห้าสิบ พอก็จะเป็น ห้าร้อย แล้วนะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวชาร์จแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็ตัวชาร์จอย่างนี้ แบตก้อน แปดร้อยห้าสิบ ตัวชาร์จ สี่ร้อย บาท จะเป็นชุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บวก ห้าร้อย จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกกับ ปืน เจ็ดพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกกับปืน เจ็ดพันสองร้อย บาท เป็นชุดพร้อมเล่นรวมส่งจะเท่ากับชุด แปดพันเก้าร้อย บาท นะครับ ชุดนี้นะ ชุดพร้อมเล่น แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าเอาแต่ปืนก็เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย บวก สามร้อย จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย รวมส่ง เอาแต่ปืนนะครับ แต่ตัวปืน ชุดหน้า อลูมิเนียม ชุดหน้าอลูมิเนียมทั้งแท่งนะครับ ชุด comp อลูมิเนียม โอ้โหรางบนมีให้อีก รางข้างติดอุปกรณ์เสริมซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ มีให้หมดนะนี่นะ ประกับหน้าตัวนี้เป็นประกับหน้าอลูมิเนียม แต่เฉพาะประกับหน้าชุดหน้านี้ไม่มีขายนะครับนะไม่มีขายนะ มากับปืนแบบนี้งานเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็โหมดการยิงปืนมี safe นะครับ full auto semi นะครับ full auto อยู่ตรงกลางนะครับ semi อยู่ตรงนี้นะ full auto แล้วก็ safe ประมาณนี้นะครับ ตัวเรือน hop ปืน เรือน hop ก็คือตัวปรับสูงต่ำของลูกนะครับ ปรับสูงปรับต่ำอยู่ตรงนี้นะครับ ดันเข้าหาตัวอย่างที่ผมกำลังปรับเนี่ยไปมาระดับที่สิบเนี่ยดันเข้าหาตัวนะครับ ประมาณนี้ ลูกเหินนะครับ ถ้าคลายแบบนี้ลูกมุด อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าเลยครับว่าจะใช้ลูกขนาดไหน แล้วปรับแล้วเป็นแบบไหน ลองได้ปืนไปแล้วลองปรับแล้วลองยิงดูนะครับ ลูกมันก็จะมีเหินมีมุดนะครับ มีมุดมีเหินนะมีไซส์ปรับตามนี้นะครับเขาเรียกว่าปรับสูงต่ำเอางี้ก็แล้วกัน ปรับ hop up นะครับ ปรับสูงต่ำศูนย์หลังนี่ฮะปรับได้นะครับปรับระดับได้ แล้วก็ตัวศูนย์หน้าอยู่นี้นะครับ สามารถปรับสูงต่ำระดับได้อีกนะครับ ด้านข้างปืนฝั่งขวาพูดไปละ safe เนาะ semi auto ฝั่งซ้ายของปืนนะครับ จะมีรางติดอุปกรณ์เสริมเขาเรียกว่าเมาส์สำหรับใส่รางเสริม <coughs> ไอ้เจ้ารางเสริม นี่สไลด์เข้ามาอย่างนี้นะ ค่อยๆสไลด์เข้ามาเสร็จปุ๊บ พอมาถึงตำแหน่งก็ล็อกครับ เป็นลักษณะแบบนี้ พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถหา scope หา red dot หาอุปกรณ์เสริมมาติดตั้งเพิ่มได้ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะครับ สามารถใส่ dot ใส่ scope ตรงนี้ได้ หรือจะใส่ข้างหน้านี้เลยก็ได้นะครับ dot scope อันนี้เขาเรียกรางเสริม ตัวนี้ชุดนี้อยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราง เอ็ม ไอ ตัวนี้นะ ราง AK เอ็ม ไอ อ่า ก็เวลาปลดก็กดตัวนี้ครับ กดแล้วก็พับออก แล้วก็สไลด์แบบนี้ง่าย ๆนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ถ้าเกิดไม่อยากใส่รางตรงนี้นะ ตัวปืนก็กดตัวนี้ รางหลังเต่าปลดออก ใส่เป็นรางตัวนี้แทน เป็นรางหลังเต่าแบบ เอ เค Tactical แทน นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ชุดนี้ เก้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ เก้าร้อย บาท เป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถใส่ dot ใส่ scope บนนี้ได้นะครับ อันนี้ เก้าร้อย บาทนะ โอเค ไหนๆก็เปิดละ มาดูนี่ครับ ตัวชุดแบตเตอรี่ของเขานะ มันจะใส่บนนี้ครับ ใส่บนนี้ ขออนุญาตนะครับเอาแบตเตอรี่มาก่อน นี่ใส่บนนี้ มาพูดถึงเครื่องชาร์จกับแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ เวลาเสียบก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านแบบนี้ก็เวลาชาร์จก็ชาร์จรูนี้ครับ ชาร์จรูนี้ ถ้าเกิดชาร์จข้างหน้านี้มันใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบตของพวกรีโมท เครื่องบินบังคับ เรือบังคับ โดรนอะไรพวกนี้นะฮะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จะเสียบตรงนี้ด้านหลัง เวลาชาร์จก็อย่าชาร์จข้ามคืนนะครับ ข้อควรระวังคือห้ามชาร์จข้ามคืน และข้อควรระวังที่สำคัญคืออย่าชาร์จทิ้งไว้นานเกินไป เอาขอขออภัยอย่าชาร์จข้ามคืนพูดไปแล้วอย่าชาร์จทิ้งไว้นานเกินไป ข้อควรระวังข้อที่สองคือห้ามให้แบตหมดนะครับ โอเค ห้ามให้แบตหมด แบตอ่อนได้ แต่ห้ามให้หมด ถ้าอ่อนต้องรีบชาร์จนะครับ ถ้าไปเล่นสนามมาแล้ว เหนื่อยๆ ก็อย่าลืมชาร์จ ชาร์จทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงไม่เกินนี้ แล้วค่อยเอาออกนะครับ ควรที่จะมีแบตค้างไว้ครึ่งหนึ่งหรือเต็มก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นในอาทิตย์ถัดไป แต่ไม่ควรให้แบตหมดนะครับ โอเค ถอดแบตออกก่อน มา มาเสียบปืนดู ปืนจะมีช่องเก็บตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม เสียบแบตเข้ามามันจะ มันจะง่ายสำหรับปืนรุ่นนี้ แล้วก็ต่อขั้วตรงนี้ สำหรับขั้วตรงนี้เขาเรียกขั้วทามิยา แต่ถ้าเป็นปืนลูกค้าที่แต่ง speed แต่งทน แต่งแม่นยำ แต่งแรงอะไรอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนเป็นปลั๊กดินแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าอยากให้ทางร้านเปลี่ยนเป็นปลั๊กดิน ก็แจ้งได้ครับ เราเปลี่ยนให้ฟรีนะ ตัวผู้นะ ตัวผู้ เพราะเรามีแบตแบบมีปลั๊กดินขายแบบนี้ด้วยนะครับ ก็พวกปืนแต่งเราจะเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ กลับมาตรงนี้ใส่เข้าไป ฟึบ แล้วก็กดด้านหลังตรงนี้นะครับ เรียบร้อยล็อกละ อ่ะ มาฟังเสียงกันครับ อ่ะ semi โห เสียงค่อนข้างแสบหูดีนะ สะใจดี full auto safe อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ลูกกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็น จำได้ใส่ลูกก่อน อ่ะ ชั่งออกก็ได้ อ่ะ ชั่งออกก็ได้ ว่าจะใส่ลูกรอ แต่เดี๋ยวดูน้ำหนักเพียวๆปืนก่อน อ่ะ อ่านมาแล้วกันน้องชาย
สามศูนย์สองเก้า
สามศูนย์สองเก้า สามพันสองร้อยเก้า ตัวปืนนะครับ magazine แม็กเป็นเหล็กนะ body ปืน double bell นะครับ เห็นไหม body ปืน double bell เป็นเป็นเหล็กแล้วนะครับ หลังเต่าก็เหล็ก คือ body ค่อนข้างทนมากนะครับ ยี่ห้อนี้ เป็นเหล็ก ทำไมราคามันถึงอัปเกรดเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า body เขาเป็นเหล็กนะครับ ชุดหน้าเป็นอลูมิเนียมนะ ชุดหน้าเป็นอลูมิเนียมทั้งแท่ง ตัวนี้ราคาค่อนข้างแพง เพราะว่าวัสดุและเกรดที่เขามาทำค่อนข้างดี ภายใน gearbox เป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กนะครับเฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง bush bearing แปดมิล แล้วก็มอเตอร์ torque นะครับ ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีเลย ความยาวตัวปืนนะครับ เนื่องจากเป็นปืนที่ สามารถสไลด์ท้ายเข้าออกได้ อันนี้ท้าย ซี ที อาร์ นะ ท้าย เอ็ม โฟร์ ซี ที อาร์ เนาะเขาก็เอาเอามาผสมผสานกันกับแกนท้าย เอ็ม โฟร์ แล้วก็ใส่ท้ายที่สามารถสไลด์และปรับท้ายได้นะครับ ทีนี้ ถ้าดึงท้ายสุด มันจะยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนหรือ สามสิบเอ็ด สามสิบ นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาท้ายเข้าสุด สามสิบ นิ้ว เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เหลือ หกสิบเก้า ครับ หรือเหลือ เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบ เซน ถ้าเอาท้ายเข้าสุด กระเป๋าสักใบสัก หกสิบ เซน แปดสิบ เซน ใส่ได้สบายๆนะครับ ใบ หกร้อยห้าสิบ ชุดหน้าของตัวปืนนะครับ ชุดหน้าของตัวปืน พูดถึงชุดอลูมิเนียมนะครับ ประมาณ แปด นิ้วครับ เจ็ด นิ้วครึ่ง ท่อ อ่า เดี๋ยววัดตรงนี้นิดนึงนะ ท่อก็คือตรงนี้เริ่มจากเรือนฮอปจนถึง ชุดปลายปลอกลดแสง สามร้อยนะครับ ตัวนี้ใส่ท่อ สองแปดห้า หรือท่อ สามร้อย มิลได้นะครับ ท่อรีด สบายๆเลย ประมาณนี้ อ่ะ ใส่แมกกาซีน ใส่ลูก ใส่ลูกแล้ว เปิดฝาขึ้นนะครับ ตรงนี้ แม็ก เอ เค สี่เจ็ด เนาะ เปิดฝาขึ้น แล้วก็ เทลูกลงตรงนี้ ตัวเนี้ย ผมเพิ่งทำรีวิวไปนะครับ ศูนย์สองเก้า เนี่ย เราเพิ่งทำรีวิว อ่า ปืนแต่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝา ทีนี้เราต้องปั่นครับ ปั่น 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 ปั่นแค่ไหน ปั่นจนตึงมือครับ ปั่นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักห้าหกครั้ง ปั่นจนตึงมืออยู่ประมาณสักห้าหกครั้งนะครับ แล้วก็ลองไปยิงดู มันก็จะหมดแม็กนะฮะ มา เรามาลองยิงดูนะครับ ว่ามันจะแรงเท่าไหร่ น้ำหนัก สามโลกว่าๆเนาะ ปรับมาที่เซมิก่อน สามแปดแปด โอ้โห ดุดีเหมือนกันนะ เล็กๆ ลำกล้อง ลำกล้องเขาก็ไม่สั้นนะเพื่อนๆนะ สามแปดเจ็ด ลำกล้องเขาก็ไม่สั้นน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวดู full auto นะครับ ว้าว สามร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวนะ เครื่องวัดถ่านน่าจะใกล้หมดละ อ่า สามร้อยแปดสิบหก rate ก็ประมาณ สิบห้า บอล ความแรงก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ป่ะ น้ำหนักมันโอเคเลยผมชอบนะ จับถนัดมือดี ถ้ายิงไม่ออกลูกไม่ค่อยมีก็ปั่นอย่างนี้ต่อนะครับ ปั่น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  แล้วก็ยิงต่อ ลงมาเซมิ เฮ้ย แม่นอะแม่นเลยนะครับ ผมเล็งสุดหน้าสุดหลังโดน โอเค เซฟ ประมาณนี้ โดนเข้ากลุ่มที่ผมยิงเลย กลุ่มอยู่กลุ่มจุกเดิมเลย โอเคนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ดี บี ศูนย์สองเก้า เอ เค ตัวนี้นะครับ Tactical สวยๆ อีกหนึ่งรุ่น เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปรีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ ผมไม่ชอบถนัดทำคลิปแบบตัดต่อหรือคลิปแบบคลิปช็อตอะไรมากมายสำหรับปืนไฟฟ้าเนาะ อยากให้ได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดของมันว่ามีอะไรบ้าง เท่าที่ผมรู้ผมก็อธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ